การสวดมนต์ สรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เป็นการเจริญ สติในกรรมฐานสำหรับผู้มี ศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ใน พระพุทธเจ้า ซึ่งพุทธานุสติธรรมานุสติหรือสังฆานุสตินี้ ผู้ที่ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าแล้วจะเกิดปีติได้ง่าย เกิดปีติได้ง่ายมาก ซึ่งปีตินี้มีด้วยกันหลายประการ ตั้งแต่ว่าขนพองสยองก้าว น้ำตาไหล หรือจะมีอาการที่เรียกว่า ตัวสูงๆขึ้นไปหรือตัวใหญ่ๆขยายก็ได้ หรือปิติที่ เหมือนคลื่นกระทบฝั่งกระสุสา แต่ผรณาปิตินี้ปิติที่มันจะเย็นไปทั้งหมดแล้วมันจะสู้ไปทั้ง ทั่วร่างกาย มันถ้ามันเย็นได้อย่างนี้แล้วจะรู้สึกว่ากายมันจะเบา กายจะเบา จิตจะเบา เรานั่งอยู่ก็เหมือนกับนั่งอยู่ใน เนี่ยกลางอากาศ เพราะฉะนั้นก็ ให้เราฝึก การสวดมนต์นี่ เป็นประจำ พยายาม ท่องให้ขึ้นใจ แต่ละบทมีความหมาย พอเราสรรเสริญในคุณ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับพระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณพระปัญญาธิคุณนั่นเนี่ย รวมกันอยู่ในบทสวด อิติปิโสนั่น หรือธรรมะ สวากขาโตภควตาธัมโม เป็น สวากขาตธรรม ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเมตตากรุณาสอน เป็นธรรมที่ควรรู้ควรเห็น ผู้รู้ ทั้งหลาย ที่สอนเราแล้วเราก็ ปฏิบัติตาม จะเห็นเองรู้เอง เป็นปัจจตัง บางทีจะมีถามว่าผู้ที่ได้มรรคผลนิพพาน เราจะรู้ยังไงว่าคนนั้นได้ พระโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีพระอรหันต์ เรารู้ไม่ได้นอกจากเราจะมีคุณธรรม เสมอท่านแล้วสอบถามธรรมะกันก็จะเข้าใจ ซึ่งมีอยู่ในครั้งหนึ่ง ลูกศิษย์หลวงปู่ชาพระเถระผู้ใหญ่ก็อยากจะทราบ ว่าหลวงพ่อชาเนี่ยที่ท่านเป็นพระอรหันต์เนี่ยอยากให้หลวงพ่อพูดให้ฟัง ท่านก็บอกว่าอย่าไปสงสัย อย่าไปอยากจะรู้ในห่อข้าวของคนอื่นเขา ให้ดูห่อข้าวของเราดีกว่า มาดูว่าข้อนี้หลวงปู่ชาก็สอนด้วยแบบปัญญา สอนแบบปัญญา ถ้าท่านพูดว่าท่านเป็นพระอรหันต์ ลูกศิษย์ก็จะเกิดความยึดมั่นถือมั่นขึ้นมาอีกว่าเป็นพระอรหันต์แต่ก็ยึดในความเป็นพระอรหันต์ของ หลวงปู่ชาอีก ท่านก็ไม่ได้สอนให้ยึดในความเป็นพระอรหันต์ของท่าน ท่านก็บอกว่าอย่ามาสนใจในห่อข้าวของท่าน ให้สนใจในห่อข้าวของเรานี่เพราะว่าธรรมะเป็นปัจจตังเวทิตโพ วิญญูหิ ผู้รู้พึงรู้ได้เฉพาะตน ท่านจะพูดให้เราฟัง เราก็รู้ได้ทราบได้ด้วย การบอกเล่าแต่ไม่ได้รู้ด้วยจิตใจของเรา ท่านสวากขาตธรรมนี้จึงลึกซึ้งมากถ้าเราระลึกถึงในคุณพระธรรมแล้ว ก็เกิดปิติได้ง่าย เมื่อเราจะระลึกถึงในคุณของพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อ พ้นจากความทุกข์ทั้งหลายปฏิบัติ ชอบแล้วเนี่ย ซึ่ง จิตก็จะบริสุทธิ์ ตามขั้นตามภูมิ ของการละอุปทานได้ แต่การปฏิบัติเราก็ไม่ได้มุ่งหมายว่าเราจะมาเป็นพระโสดาบันสกทาคามี พระอนาคามีพระอรหันต์ ปฏิบัติเพื่อละ นะละว่ามีความเป็น ไม่ได้ปฏิบัติเพื่อจะเป็นอีก เราจะละความเห็นผิด ที่มีในใจเปลี่ยน จากความเห็นผิดเป็นความเห็นถูก อาจจะสมมติเรียกว่าเป็นอะไรก็ตามสมมตินั้นน่ะ แต่ในใจนั้นก็ไม่ได้เป็นอะไร เราเพียงแต่ว่าเราละความเห็นอย่างนี้ได้ สิ่งที่เป็นตัวเป็นตนเราเคยยึดมั่นว่าเป็นตัวเราของเรา มีความเห็นอย่างนั้นเราก็ยึดเราก็เปลี่ยนแปลงได้ นะเราเปลี่ยนแปลงได้เรา ไม่ยึดมั่นถือมั่น คือเปลี่ยนความเห็นนั่นเองอะเมื่อเปลี่ยนความเห็นอย่างนี้แล้ว นะไอ้ก็จะสมมติเรียกไปอย่างไรก็ได้ แต่ว่าใจก็วิมุตติอยู่ นี่เรียกว่าพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติเพื่อละ ไม่ได้ปฏิบัติเพื่อเป็น เพราะเป็นอะไรก็จะเป็นทุกข์ อันนี้คือวิมุตตินะวิมุตติคือหลุดพ้นเราก็ระลึกถึงพระสงฆ์สาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่ผู้ที่รู้ที่เห็นนั้นท่านก็ไม่ได้ว่าท่านเป็นอะไร แต่เราถ้าเรารู้ก็กลายเป็นว่าองค์นั้นเป็นอย่างนั้นองค์นี้ได้อย่างนั้นอย่างนี้ หลวงพ่อชาจึงไม่บอกลูกศิษย์เลยว่าท่านเป็นพระอรหันต์ เพราะก็จะไปยึดว่าหลวงพ่อเป็นพระอรหันต์ขึ้นมา เกิดความรักเกิดความกลัว เกิดความปรามาสก็ได้ มันก็เป็นบาปเป็นกรรมได้เหมือนกัน เนี่ยแต่ท่านก็สอนให้ด้วยปัญญา พูดด้วยปัญญา บางที ลูกศิษย์ก็อาจจะคิดว่าหลวงปู่จะรู้ไหมว่า คนไหนได้สมาธิบ้าง ท่านก็พูดด้วยปัญญาอีกว่า ไม่ต้องดูมากหรอกพระเณรนี้เดินดูกิริยาท่าทางก็รู้แล้วว่ามีความสงบหรือเปล่า ดูแต่ภายนอก ก็รู้ถึงภายในนี่อัศจรรย์มากนะ ท่านจะรู้ภายในแต่ว่าท่านก็ไม่พูดละ การระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ก็เกิดปิติ เป็นสมาธิได้ เราไปอยู่ไหนเป็นที่คับขันหรือที่น่ากลัว พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเกิดขนพองสยองเกล้าก็ให้คิดถึงเราตถาคต ความกลัวนี่ก็จะหมดไป ก็จะมาเล่าประสบการณ์ของผมที่เข้าไปปฏิบัติในป่าช้า มีความกลัวมากๆนะ กลัวชนิดที่ ใกล้จะเป็นบ้าก็ได้นะความรู้สึกว่าถ้ามันมีอะไร โผล่เข้ามา หรือในที่เราสมมติกันว่ามีวิญญาณโผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ย จิตมันจะรู้สึกมันจะแตกอะไรมันจะวิ่งอะไรอย่างเงี้ย มันจะกลัวมากละ กลัวขนาดนั้นอ่ะ มันเป็นบางวันรู้สึกจะเป็นครั้งหนึ่งนะที่กลัวมากขนาดนั้น แต่แล้วเมื่อจิตไปสงบเข้ามาแล้วเนี่ยโดยการระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าเนี่ย พระธรรมพระสงฆ์ จิตสงบรวมเข้ามาแล้วความกลัวอย่างนั้นมันก็หายไป ความ กล้าเนี่ย ในธรรมะก็เกิดความมีธรรมะก็เกิดความกล้าขึ้นอาถรรพ์ขึ้นด้วยธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็มาระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่เป็นอารมณ์เนี่ย ไปอยู่ในที่ไหนที่มีความเกิดความกลัวขึ้นก็ต้องภาวนาพุทโธมากๆนะ กำกับใจของเราไว้ สำหรับผู้ที่มีศรัทธาจริต เรามีความเชื่อเราก็ ปฏิบัติอย่าง ยิ่งกลัวมากๆอ่ะถ้าจิตสงบแล้วก็ยิ่งเกิดปัญญาขึ้นมานะเรียกว่าต้องแลกกันเหมือนกัน อะไรที่มันจะได้มาได้ความสุขและได้มามันไม่ได้หรอก ตั้งแต่ความเพียรพยายาม อดทนอดกลั้น สารพัดอย่างแหละ ถึงจะได้มาซึ่ง ธรรมะ หลวงพ่อชาจึงว่าธรรมะอยู่ฟากตาย คือต้องสู้จริงๆปฏิบัติจริงๆเนี่ย ในส่วนที่เราจะต้องการถึงวิมุตติหลุดพ้นนะ แต่ในเบื้องต้นเลยเนี่ย เราก็เพียรพยายามก่อนนะถ้าเป็นพระ ทำข้อวัดปฏิบัติไม่ต้องมากหรอก ตื่นเช้าทำวัดเช้า ช่วยกิจจัดหอฉันให้เรียบร้อย ไปบิณฑบาตได้ทุกวันถ้าเราไม่เจ็บไม่ป่วยเนี่ย ตั้งใจช่วยเหลือกิจการงานวัดได้เป็นอย่างดี กลับกุฏิแล้วแล้วก็ทำความเพียรอ่านหนังสือธรรมะศึกษาพระวินัย ช่วงบ่ายก็นั่งสมาธิภาวนา ทำกิจวัตรในช่วงเย็นๆ จากนั้นแล้วก็ส่งน้ำฉันน้ำปานะ ทำวัดเย็น ทำได้อย่างนี้ครบถ้วนอ่ะนั่นนะกิจวัตรหน้าที่ ของพระ ทำไม่ขาดทำอย่างสม่ำเสมอด้วย มีกำลัง เราทำแล้วใจสบาย นี่คือพื้นฐานที่สำคัญ ของข้อวัดโดยมีศีล นะที่เราบวชมากันใหม่บวชใหม่ๆวันนี้ก็เรียกว่ามีศีล227ละ เราก็รักษาศีลของเรามีความสำรวมระวัง แล้วก็พิจารณาด้วยนะ ปฏิสังขายโยพิจารณาการใช้ผ้าจีวร การใช้เสนาสนะยารักษาโรค หาบิณฑบาตพิจารณาท่อง ต่อไปนี้เราก็ต้องเรียนรู้สำหรับพระใหม่ ก็ต้องไปท่องปฏิสังขายโย นิโสจีวรังบิณฑบาตังเสนาสนังกีลานปัจจยัง แล้วก็พิจารณาให้เห็นเป็นธาตุตามธรรมชาตินี่แหละ นะ พิจารณาจีวรนี้ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิม มาถูกเข้าต้องกับกายนี้ กายนี้แล้วก็กลายเป็นของเน่าไปด้วยกัน พิจารณาเป็นอสุภะละ เห็นเป็นธาตุละ การพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเนี่ยไม่ขาดอันนี้เรียกว่าการใช้ปัจจัยสี่ โดยการพิจารณาอยู่เสมอ เราไม่ประมาท นี่เราปฏิบัติธรรมคือบูชาพระพุทธเจ้า นั่นเองเมื่อพระใหม่เข้ามา ปฏิบัติอย่างนี้ ปฏิบัติอย่างนี้ก็เรียกว่าเรา อยู่ในข้อวัดปฏิบัติที่ดี นั่นเองมีระเบียบมีวินัย ฆราวาสก็เหมือนกันก็มีระเบียบมีวินัย นะ ก็พยายามภาวนาปฏิบัติมีสติในระหว่างวันพยายามทำสมาธิ อยู่เสมออย่างนี้เนี่ย แต่บางทีไม่ได้ว่าเป็น ผู้ศรัทธาจริตจะระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้ายังไม่ได้ก็ระลึกถึงความว่างคือพระธรรมนั่นเองอะ พระธรรมนั่นเองเนี่ยเพราะว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่พระธรรม พระธรรมก็คือความว่างนั่นน่ะสัพเพ สังขาราอนิจจาสเกธรรมาอนัตตานี่แหละ อยู่ที่ความว่างนี่แหละ พุทธะสรรพสิ่งทั้งหลายเป็นความว่างความว่างก็เป็นพุทธะ พุทธะมีอยู่ในทุกสรรพสิ่งเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ว่างหมดนั่นนะความว่างก็เป็นพุทธะ ก็คิดถึงความว่างเป็นอารมณ์นั่นแหละคือพระพุทธเจ้าอันนี้คือ นะ พระธรรม พอถ้าระลึกไปถึงใน พระเจ้าเป็นบุคคลแล้วก็เกิดความสงสัยขึ้นมาได้ ให้คิดถึงเป็นพระธรรมคำสอนที่จะเกิดประโยชน์แก่เรา อย่างในวันอาสาฬหะนี้แหละพระพุทธเจ้าก็ เทศสอนถึงเรื่องของความไม่เที่ยงความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนั่นเอง เราพิจารณาในโลกนี้นะมีอะไรบ้างที่เกิดขึ้นมาแล้ว ตั้งอยู่แล้วไม่ดับไปมีไหมเราคิดสิสักอย่างหนึ่ง วันละหนึ่งอย่างก็ได้ แล้วก็น้อมมาคิดพิจารณา ว่าอะไรบ้างล่ะที่ เป็นอย่างนั้น ที่อยู่คงทนถาวรตลอดไปไม่เปลี่ยนแปลงมีไหม แล้วก็มาพิจารณาถึงร่างกายที่มันเสื่อมไปอย่างนี้ แต่ว่า เวลาแก่ก็ว่าเราแก่เจ็บก็ว่าเราเจ็บมันมีเราไปเรื่อยๆนี่แหละ เราไม่เห็นว่าเป็นธรรมชาติ เราจึงมองสรรพสิ่งทั้งหลายนั้นเป็นธรรมชาติ ที่มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปต้นไม้ภูเขา พื้นแผ่นดินโลกนี้จักรวาลนี้ พระอาทิตย์พระจันทร์โลกทั้งหลาย ในสากลจักรวาลก็เป็น ความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมีอายุของเขาทั้งนั้นแหละ เห็นอย่างนี้แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะจีรังยั่งยืนไม่มีอะไรที่เป็นเรา หรือว่าเป็นเขา นี่แหละก็เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนเราก็เข้าไป เอาจิตพิจารณาอย่างนี้เรียกว่าเป็นธรรมะระลึกถึงธรรมะ เมื่อเราระลึกถึงธรรมะได้ใจก็ว่าง เปล่าแล้วบริสุทธิ์ขึ้นอันนี้แหละพันพระญาโกฏัญญะ ทรงท่านเห็นตัวนี้แหละ ท่านพระด้วยความเมตตากรุณาที่คุณของพระพุทธเจ้าเดินทางไปสอนนะ ในความยากลำบากแต่พระองค์ไม่เลิกละพยายาม แม้แต่ว่าท่านพระปัญญวัคคีย์นั้นจะคัดค้านคำสอนแต่แรกไม่เชื่อแต่พระองค์ก็พูดให้เกิดความมั่นใจว่าพระองค์นั้นตรัสรู้แล้ว เราเคยพูดอย่างนี้กับท่านไหม พระปัญจวัคคีย์เลยตั้งใจฟังว่าเอาละ เราฟังท่านซะก่อนดีกว่า พระพุทธเจ้าจะเทศสอนอย่างไรถ้าท่านเทศสอนไม่ดีเราก็หนีไปที่อื่นละ ไม่อยู่ ก็เลยตั้งใจฟังท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ เรียกว่าเป็นผู้ที่มีปัญญาถึงแล้วก็เลย เห็นทำง่ายๆเลย ที่พระองค์บอกสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งหนึ่งมันย่อมมีความดับไป เป็นธรรมดาคือการมองเห็นธรรมชาติธรรมดานี้ ท่านจึงเห็นธรรม ฉะนั้นเราจงมองทุกอย่างเป็นธรรมชาติมองทุกอย่างเป็นธรรมดาให้ได้ เราจะเข้าใจธรรมะ ถ้าเรามองไม่เห็นนี่ไม่เห็นก็เราก็ฝืนนั่นแหละ ฝืนความเป็นจริงแล้วฝืนความเป็นจริงของธรรมชาตินั่นนะ เราก็เป็นทุกข์สิ ใจเราก็เป็นทุกข์สิเพราะธรรมชาติเขาไม่สนใจ คุณจะยินดีฉันคุณจะยินร้ายฉันฉันก็เป็นของฉันอย่างนี้ ฉันก็มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ถ้าเขาร้องได้เขาบอกได้เขาบอกจะบอกว่าเอาอย่ามายึดนะสังขารเนี่ยมันไม่เที่ยง เป็นทุกข์นะไม่ใช่ตัวตนนะ เพราะฉะนั้นให้เราพยายามปฏิบัติของเรามองให้เป็นธรรมะให้ใจของเราว่างเราจะไม่มีความทุกข์ นะให้ตั้งใจต่อไปก็ให้ พันพระสัจวัตแปลวันนี้ก็ นั่นก็เป็นวันที่ 28 แล้วนะ28 เดือนมิถุนา 2563